สวัสดีครับ เรียนรู้การใช้งานโปรแกรม Agar ERP System อี พี ที่ สิบสี่ แก้ไขข้อมูลร้านค้าโดยการย้ายหมุด กรณีอุปกรณ์ที่มีหน้าจอขนาดเล็กนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง อันนี้สำคัญมากเลยนะครับ ท่านเดินทางไปยังร้านที่ต้องการแก้ไขย้ายหมุดนะครับ ต้องท่านต้องเดินทางไปก่อน เมื่อไปถึงร้านค้าแล้วนะครับ ขั้นตอนที่สอง ก็เปิดโทรศัพท์ขึ้นมา กดที่ปุ่มโฮมด้านล่าง ท่านเห็นแอปไอคอนแล้วก็กดไปบนแอปไอคอน โปรแกรม Agar ERP System ก็จะเปิดขึ้นนะครับ ให้ท่านล็อกอินเข้าใช้งาน ขั้นตอนที่สามก็กดที่ปุ่มสีเขียว อี อาร์ พี Login นะครับ ขั้นตอนที่สี่ เมื่อมีหน้าจอให้กรอกชื่อเข้าใช้งาน Username และก็รหัสผ่านนะครับ Password เข้าไป ถ้าหากท่านกรอกถูกต้องบรรทัดบนสุด Username ก็จะเป็นรหัสประจำจังหวัดของท่าน ขั้นตอนที่ ห้าจุดหนึ่ง แล้วก็กางเมนูขึ้นมา เมนูในระดับหลักนะครับ ให้เลือกเมนูที่สอง ร้านค้าย่อยนะครับ ในขณะนั้นก็จะมีเมนูรองกางออกมา ให้ท่านเลือกตัวที่สองนะครับ ดูแก้ไขลบข้อมูลร้านค้าย่อย ขั้นตอนที่หก ท่านก็จะได้รายการร้านค้าทั้งหมดนะครับ ร้านค้าพี่เนน ร้านค้าเจจู หรืออื่นๆนะครับ ในกรณีที่ท่านวางโทรศัพท์ในแนวนอน ก็จะเห็นร้านค้าละหนึ่งบรรทัดอย่างชัดเจน และที่ท้ายของร้านค้านี้นะครับ แต่ละร้านค้าก็จะมีปุ่มกิจกรรมอยู่สี่ปุ่ม ปุ่มสีน้ำเงิน เป็นปุ่มแสดงรายละเอียด ซึ่งได้กล่าวมาแล้วใน อี พี ก่อนหน้านั้นนะครับ และก็ปุ่มสีเขียวในกรณีแก้ไขตัวอักษรตัวเลขใน อี พี ที่แล้วนะครับ และก็ใน อี พี นี้ท่านคงจะต้องกดปุ่มสีเหลืองนะครับ ที่มีรูปหมุดอยู่เพื่อย้ายหมุด ในกรณีที่หมุดของร้านค้าไม่ตรงนะครับ และก็ปุ่มสุดท้ายใน อี พี ถัดๆไปก็จะเป็นปุ่มลบร้านค้า ถ้าวางตัวในแนวนอนก็จะเห็นชัดเจนเลยนะครับร้านพี่เนนเนี่ยนะครับหนึ่งบรรทัด ร้านเจ๊จูหนึ่งบรรทัด นะครับ ขั้นตอนที่เจ็ด ค้นหานะครับเนื่องจากเรามีร้านค้าเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นการที่ เราจะเลื่อนไปหน้าที่หนึ่งหน้าที่สองแล้วก็หาอาจจะกินเวลาดังนั้น ทางลัดหนทางลัดก็คือ พิมพ์คำค้นเลยยกตัวอย่างเช่นต้องการแก้ไขร้านคุณมณีเราก็พิมพ์ที่คำที่ช่องค้นหาพิมพ์คำค้นว่ามณี ก็จะมีรายการเฉพาะร้านค้าคุณมณีเท่านั้นนะครับที่ปรากฏขึ้น อันนี้ท้ายของร้านค้าคุณมณีก็จะมีปุ่มกิจกรรมนะครับ ต่อไปขั้นตอนที่แปดในปุ่มกิจกรรมทั้งหลายนั้นนะครับให้กดไปที่ปุ่มสีเหลืองซึ่งมีรูปหมุดนะครับทางนี้เพื่อแก้ไขหรือว่าย้ายหมุดร้านค้า นะครับ หน้าจอถัดมาก็จะมี วินโดว์สีขาวๆนี่ขออนุญาตให้แสดงตำแหน่งปัจจุบันของเรา แต่อย่าลืมว่าเราได้เดินทางไปที่ร้านค้าแล้วนะครับเพราะฉะนั้นต้องกดปุ่มอนุญาต ก็จะเห็นว่า สิบจุดหนึ่ง จะมีตำแหน่งปัจจุบันของคุณนี่นะครับ หมุดสีแดงนะครับเป็นเข็มหมุดสีแดงตรงนี้จะปรากฏณตำแหน่งที่เราถือโทรศัพท์อยู่นะครับ แต่สังเกตให้ดีเราสมมุติสถานการณ์ว่าคุณมณีเนี่ย ย้ายบ้านนะครับ ย้ายร้าน จากเดิม นะครับ ซึ่งอยู่อีกถนนหนึ่ง มาอยู่อีกถนนหนึ่ง ให้เรากระทำ รายการที่สิบนะครับดึงข้อมูลเก่ามาแก้ไข หลังจากเรากดดึงข้อมูลเก่ามาแก้ไขก็จะเห็นหมุดของร้านค้าคุณมณี นะครับ สิบจุดสอง นี่ปรากฏอยู่ เนื่องจากคุณมณีได้ย้ายย้ายร้านนะครับ มาแล้วดังนั้นหมุดสีเหลืองนี่ก็จะเป็นหมุดที่ไม่ถูกต้องเราจะต้องย้าย มาให้ตรงกับตำแหน่งปัจจุบัน ที่เรากำลังยืนอยู่ที่ ร้านใหม่ของคุณมณี นะครับ ขั้นตอนที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดจุดหนึ่ง เราก็ใส่บ้านเลขที่ใหม่ จากเดิมเป็นบ้านเลขที่ สิบสอง ยังหมู่เดิมนะครับ หมู่เดิม จากนั้นกดเลือกอำเภอและกดช่องสีขาวด้านล่าง ก็ยังเป็นอำเภอเดิม อำเภอเมืองในกรณีของผมเนี่ยนะครับ จากนั้นก็ กดเลือกตำบล แล้วกดที่ช่องสีขาวนี่ ก็ยังเป็นตำบลเดิม แต่ บ้านเลขที่เปลี่ยน แล้วก็ถนนก็เปลี่ยนนะครับ ที่สำคัญที่สุดนะครับ ขั้นตอนที่ สิบเอ็ดจุดสอง นะครับ ถ้าท่านไม่ไม่ได้ย้ายหมุดมาณตำแหน่งเดิม จากตำแหน่งเดิมมาตำแหน่งใหม่เนี่ย ท่านก็ไม่สามารถจะเซฟข้อมูลได้นะครับ การย้ายก็ให้ท่านใช้นิ้วแตะลงไปบนหมุดเดิมสีเหลืองของคุณมณี แตะค้างไว้นะครับ แล้วก็ย้าย ย้ายย้าย มาเรื่อยๆ จนมาทับกับ เข็มหมุดสีแดง ซึ่งเป็นตำแหน่งปัจจุบันของคุณ นะครับ ลากมา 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 แล้วก็ปล่อยนิ้ว จะเห็นว่าหมุดสีเหลืองกับเข็มหมุดสีแดงก็จะอยู่ตำแหน่งเดียวกันแล้ว จากนั้นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็กดจัดเก็บ จะเห็นว่ากด ปุ่ม สีแดง จัดเก็บข้อมูลเนี่ย แต่เดิมจะไม่มีนะครับ ก่อนที่ท่านจะ ท่านยังไม่ได้ย้ายนะครับ แต่พอท่านย้ายปุ่มมาทับ ปุ่มนี้ปุ่มสีแดงนี้จะเกิดขึ้น ก็ให้ท่านกดจัดเก็บข้อมูล ข้อมูลก็จะเก็บลงในฐาน ในฐานข้อมูลนะครับ กรณีอุปกรณ์ที่มีหน้าจอขนาดใหญ่นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งในที่นี้ผมสมมติว่าผมถือแท็บเล็ตไป นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งแน่นอนนะครับ เหมือนกับในกรณีเราใช้โทรศัพท์ ก็คือต้องเดินทางไปยังร้านค้าที่ต้องการแก้ไขย้ายหมุดก่อน นะครับ ตัวของท่านและก็แท็บเล็ต ต้องไปอยู่ที่ร้านค้า จากนั้น กดที่แอปไอคอนเพื่อเปิดโปรแกรม Agar ERP System ขึ้นมา ขั้นตอนที่สาม กดปุ่ม Login อี อาร์ พี Login นะครับ สีเขียวนี่ ขั้นตอนที่สี่ก็จะมีหน้าจอให้ท่านกรอกชื่อเข้าใช้งานนะครับ Username และก็รหัสผ่าน Password ถ้าหากท่านกรอกถูกถูกต้องนะครับบรรทัดบนสุด Username ก็จะเป็นรหัสประจำจังหวัดของท่านนะครับ พร้อมด้วยบรรทัดที่สองก็จะมีเมนู เมนูหลักให้ท่านเลือกตัวที่สองนะครับ ร้านค้าย่อย ในขั้นตอนที่ ห้าจุดหนึ่ง ในขณะนั้นก็จะมีเมนูรอง กลางออกมาให้ท่านมารายการที่สอง เลือกดูแก้ไขลบข้อมูลร้านค้าย่อย ขั้นตอนที่หก หน้าจอของท่านก็จะปรากฏรายการร้านค้าย่อยในแต่ละบรรทัดแต่ละบรรทัดมานะครับ หน้าจอละสิบบรรทัด ถ้ามีมากกว่านี้ก็จะมีหน้าสองหน้าสามซึ่งท่านสามารถเลื่อนไปดูได้ นะครับ และ ร้านค้าแต่ละร้านค้าก็จะมีปุ่มกิจกรรมสี่ปุ่ม ปุ่มสีน้ำเงิน แสดงรายละเอียด นะครับปุ่มแก้ไขปุ่มสีเขียวนะครับ ตัวเลขตัวอักษรอันนี้เราก็ได้กล่าวไว้ใน อี พี ก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ใน อี พี นี้เราก็จะมาใช้นี่นะครับปุ่มสีเหลืองซึ่งเป็นรูปหมุด เพื่อย้ายหมุดนะครับแล้วก็ปุ่มสุดท้ายใน อี พี ถัดไปก็คือถังขยะบนพื้นสีแดงก็เป็นปุ่มลบร้านค้า เนื่องจากร้านค้ามันมีเยอะแยะมากมายดังนั้น เราก็จะใช้วิธีค้นหาร้านที่เราต้องการจะแก้ไข ซึ่งในที่นี้ผมสมมติสถานการณ์ว่า ผมจะแก้ไขชื่อร้านคุณมณีเนี่ยนะครับแล้วก็จะแก้ไขบ้านเลขที่ พอเปลี่ยนบ้านเลขที่มันก็จะย้ายนะครับจาก ร้านเดิมมาอยู่ถนนใหม่ นะครับเราก็ต้องย้ายหมุดตามนะครับเพราะฉะนั้นขั้นตอนที่เจ็ดเราก็ค้นหาก่อน พิมพ์คำว่ามณี ในช่องค้นหา รายการร้านค้าเยอะๆมากมายนั่นก็จะหายไปปรากฏเฉพาะคุณมณีนะครับ จากนั้น ขั้นตอนที่แปดพอเราได้รายการของคุณมณีแล้วเราก็กดที่ปุ่มสีเหลืองรูปหมุดนี่นะครับ ขั้นตอนที่เก้าให้ท่านกดปุ่ม Allow หรือว่าอนุญาต ให้แสดงหมุดปัจจุบัน ซึ่งก็จะเห็นว่าจะมีหมุด เป็นรูปเข็มหมุดสีแดงตำแหน่งของคุณก็คือตำแหน่งตรงที่เราถือแท็บเล็ตอยู่นี่ เป็น หน้าร้านของคุณมณีร้านใหม่นะครับร้านใหม่ ขณะเดียวกันขั้นตอนที่สิบแล้วก็ย้อนกลับมา กดปุ่มดึงข้อมูลเก่ามาแก้ไข พอกดปุ่มนี้นะครับ หมุดของคุณมณีสีเหลืองเนี่ยนะครับ อ่าก็จะปรากฏขึ้นแต่เป็นเป็นหมุดที่ร้านเก่านะครับร้านเดิม ขั้นตอนที่สิบเอ็ด เราก็แก้ไขเลยนะครับอย่างบ้านเลขที่ ก็แก้เป็น จากบ้านเลขที่สองก็อาจจะเป็นบ้านเลขที่สิบสอง ก็ย้ายมาคนละถนนเลย จะย้ายหมู่ด้วยหรือไม่ยังไงท่านก็ลองถามคุณมณีดู ต่อจากนั้นก็กดเลือกอำเภอที่ปุ่มสีเขียว จากนั้นก็กดที่ช่องสีขาวด้านล่างเลือกอำเภอ ซึ่งในที่นี้สมมุติว่ามันเป็นอำเภอเดิมนะครับอำเภอเมือง จากนั้นก็มาที่เลือกตำบล กดที่ช่องสีขาวตำบลในที่นี้ก็สมมุติว่าเป็นตำบลเดิมนะครับ เพียงแต่ว่า คนละบ้านเลขที่หรือคนละหมู่ นะครับ และที่สำคัญที่สุดก็คือ เราจะต้องย้ายหมุดจากร้านเดิมนะครับ ด้านบนนี่มาที่ตำแหน่งปัจจุบันซึ่งเป็นร้านใหม่ ซึ่งท่านจะมีหลักในการสังเกตก็คือเข็มหมุด ให้ท่านใช้นิ้วแตะลงไปนะครับ บนจอแท็บเล็ต จากนั้นก็ค้างไว้ แตะค้างไว้แล้วก็ลาก ค่อยๆลากลากลากมา จนมาทับกับ เข็มหมุดสีแดงซึ่งเป็นตำแหน่งใหม่ ตอนนี้ท่านก็จะเห็นว่าในที่นี้บ้านเลขที่ก็เปลี่ยนเป็นบ้านเลขที่สิบสองแล้วนะครับ แล้วก็ย้ายจากถนนเดิมมาถนนใหม่ ให้หมุดสีเหลืองของคุณมณีเนี่ยทับกับตำแหน่งปัจจุบันของเรา ซึ่งเราเราเรายืนถือแท็บเล็ตอยู่หน้าร้านใหม่ตรงนี้นี่นะครับ จากนั้นขั้นตอนสุดท้ายเราก็กดจัดเก็บข้อมูล ข้อมูลก็จะไปเก็บลงฐานข้อมูลนะครับ